สุดยิ่งใหญ่เปิดงานมหกรรมฟื้นใจเมืองภูมิถิ่นแก่งสำโรงโค้งสงเปลือยสะท้อนวัฒนธรรมชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เปิดงานสุดยิ่งใหญ่ค่ะสำหรับงานมหกรรมฟื้นใจเมืองภูมิถิ่นแก่งสำโรงโค้งสงเปลือยค่ะโดยภายในงานค่ะได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์พิเศษดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะเป็นประธานในการเปิดงานค่ะพร้อมด้วยนายสุภสิทธิ์กเจริญยศค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ดร.กิติสัจจาวัฒนาผู้อำนวยการหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ค่ะบรรยากาศภายในงานค่ะมีการจัดริ้วขบวนแห่เจ้าเมืองกาฬสินธุ์ค่ะพร้อมด้วยการเดินแฟชั่นโชว์ค่ะด้วยชุดผ้าไหมแพรวาและชุดออกแบบสร้างสรรค์โดยนักศึกษามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ค่ะสำหรับงานมหกรรมฟื้นใจเมืองภูมิถิ่นแก่งสำโรงโค้งสงเปลือยค่ะเป็นมหกรรมศิลปวัฒนธรรมที่ได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยพัฒนาพื้นที่จากบพท.ค่ะจัดกิจกรรมเพื่อยกระดับเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตชุมชนในพื้นที่ค่ะและร่วมกันฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมประเพณีค่ะให้เกิดเป็นย่านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ค่ะเป็นศูนย์รวมการค้าขายและพบปะของผู้คนในชุมชนเรียกได้ว่าเป็นมหกรรมที่มีครบค่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารค่ะความบันเทิงศิลปะการแสดงต่างๆรวมถึงสินค้าทางภูมิปัญญาชุมชนค่ะนับว่างานนี้ค่ะจะเป็นการสะท้อนทุนทางวัฒนธรรมของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ได้อีกด้วยค่ะ
ผมได้พบเห็นอะไร เกี่ยวกับกาฬสินธุ์ ที่ไม่เคยพบมาก่อนนะครับ คือผมมากาฬสินธุ์เนี่ยมา คงจะเป็นสิบสิบครั้งแล้วนะครับในรอบหลายสิบปีเนี่ย ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ ผมได้ตระหนักว่ากาฬสินธุ์เนี่ยเป็น จังหวัดที่เกิดจาก ชาวลาวอพยพนะครับที่นำพระเจ้าโสม อพยพเข้ามาอยู่ข้ามฝั่งโขงมาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับเมื่อ 230 ปีที่แล้วในรัชสมัยของพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก แล้วเขาก็ได้นำเอาศิลปะสุนทรียะอารยะ รวมทั้งผ้าไหมแพรวานี่นะครับมาจาก เวียงจันทน์นี่นะครับอยู่ที่ กาฬสินธุ์เนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งว่า 230 ปีที่เขามาอยู่กับรัตนโกสินทร์เนี่ยศิลปะสุนทรียะอารยะแบบล้านช้างซึ่งงดงามมากนะครับ ก็ยังรักษาไว้ได้แล้วก็เพียงแต่ฟื้นนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับฟื้นนิดหน่อยเท่านั้นเองก็กลับมางดงามมากเราก็ใช้วิจัย นะครับเพราะว่า งาน ของกระทรวงอวเนี่ยต้องเป็นงานที่ ใช้วิจัยใช้ความรู้มาเสริมงานที่คนอื่นเขาทำอยู่แล้วนะครับ เราก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยการมาวิจัยเรื่องทุนทางวัฒนธรรมที่บอกไว้เนี่ยนะครับแล้วก็ เราก็ส่งเสริมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือเทศบาลเนี่ยซึ่งก็ทำดีในหลายเรื่องอยู่แล้วก็มาทำคือเทศบาลกาฬสินธุ์นี่เขาทำเรื่องความสะอาดก็ดีมากทำเรื่องกำจัดขยะก็ดีมากแต่เวลานี้เขาก็มาเก่งในเรื่องงานศิลปะสุนทรียะอารยะด้วยนะครับส่วนทางท่านผู้ว่านี่ท่านก็เข้าใจปัญหาเป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าจังหวัดก็อาจจะไม่มีทุนในการวิจัยอะไรมากนักมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ประมาณไปในเรื่องอื่นอยู่อว.ก็เข้ามาตรงส่วนนี้ก็มาเติมให้ในทางวิจัยอะไรที่อว.มาทำเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวกับวิจัยเพื่อจะเปลี่ยนความคิดของคนกับเปลี่ยนกระบวนการทำงานของคนให้ทำงานได้แม้จะไม่มีงบประมาณก็จะทำแม้งบประมาณน้อยก็จะทำเพราะว่าอะไรเพราะเรารักกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์เป็นบ้านของเราถ้าเราทิ้งกาฬสินธุ์แล้วใครจะมาดูได้ถูกไหมครับถ้าเรามีกระบวนความคิดแบบนี้งบประมาณได้มาก็ดีไม่มีใครไม่ชอบหรอกงบประมาณเนี่ยแต่ถ้าไม่มีเราก็ไปหางบประมาณอย่างอื่นมาทำแล้วก็ถ้าไม่มีงบประมาณจริงๆเราก็ยังทำเพราะอะไรเพราะมันเป็นบ้านเมืองของเรา นี่ก็กระบวนการทางความคิดที่สำคัญนะครับ
งานวิจัยเนี่ยเราใช้กระบวนการมีส่วนร่วมนะครับ แล้วฟื้นทุนเหล่านี้มานำเสนอเพื่อสร้างมูลค่าใหม่นะครับ เราเรียกว่ามูลค่าใหม่ มูลค่าใหม่เนี่ยเกิดจากการพูดคุย เกิดจากการหารือของประชาคมวัฒนธรรม โดยการสนับสนุนของเทศบาลเมืองนะครับ โดยการสนับสนุนของมหาวิทยาลัยนะครับ เมื่อเกิดการพูดคุยและการนำเสนอใหม่เนี่ยนะครับ มันเกิดกติการ่วมกัน ว่าสินค้าชุมชนนะครับ สินค้าที่เกิดจากฐานทุนวัฒนธรรม ผู้ประกอบการที่เกิดจากฐานทุนวัฒนธรรมเนี่ยจะมาสร้างมูลค่าใหม่ได้อย่างไร ก็เกิดตลาดวัฒนธรรมขึ้นมา ในตลาดวัฒนธรรมเนี่ยเป็นคนกาฬสินธุ์ทั้งนั้นเลยครับ สินค้าที่เอามาขายก็เป็นสินค้าในกาฬสินธุ์นะครับ พร้อมกันนั้นนะครับยังมีน้องๆเยาวชน เข้ามาสืบสานเข้ามาอนุรักษ์นะครับ ก็พร้อมที่จะรับงานแบบนี้เข้าไปในอนาคต แล้วก็เป็นคนที่รักบ้านรักเมืองรักกาฬสินธุ์ในโอกาสต่อไปครับ คือเราอยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเล็งเห็นนะครับ ว่าความสำคัญของงานวิจัย โดยเฉพาะงานวิจัยที่มีส่วนร่วมนะครับทำให้ฟื้นใจคนนะครับ ฟื้นใจเมืองในความหมายที่ว่าเราต้องฟื้นใจคนขึ้นมาก่อน ให้คนเขารู้รากเหง้าประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ของเขาเอง แล้วให้เขาเนี่ยรักและสามัคคีเกิดการพูดคุยกันด้วยกระบวนการวิจัยนะครับ เรื่องราวเหล่านี้ก็จะเกิดกลไกของพื้นที่ที่เรียกว่าประชาคมวัฒนธรรม ในประชาคมวัฒนธรรมเนี่ยจะเป็นกระบวนการเชิงคุณภาพ ซึ่งสร้างระบบคิดใหม่ สร้างระบบคิดที่ไม่จมอยู่กับปัญหาทำให้ประชาชนคิดจากจุดแข็งของตัวเองนะครับ แล้วเอามานำเสนอสร้างเศรษฐกิจของตัวเอง